สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นปรากฏตัวออกมาให้เราได้หายคิดถึงกันแล้วจ้า ถึงแอดจะตื่นสายไปนิดนึง แต่ยังไงก็ต้องวีดอยู่ดีนะจ๊ะ เพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นแต่งตัวได้น่ารักน่าชังมากๆ รวมกับทรงผมที่ยังเป็นทรงเดิมอยู่เลยจ้ะ เหมือนประมาณว่าออกจากงานเมื่อวานก็พักผ่อนกันเลยอาจจะเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทรงผมหรือเปล่า หรือปัจจุบันทรงผมจริงๆของน้องลิซ่าคือทรงนี้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆเป็นหน้าม้า นี่หมายความว่าถ้าเกิดว่าไปถ่าย The White Lotus ก็ทรงนี้เลยหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่แบบว่าแสกกลางใช่ไหม หรือเอ๊ะมันอะไรยังไงกันแน่ เดี๋ยวตรงนี้ต้องมารอดูกันอีกทีนึงอาจจะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องทำให้เกิดแบบการที่น้องลิซ่าเปลี่ยนทรงผมกันได้ แต่สิ่งที่เตะตามากกว่านั้น ก็คือในวิดีโอที่น้องลิซ่านั้นโอ้โหเอา LV ฟาดหน้าฟาดตาเราแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ เพราะว่าใบใหญ่มาก ใบใหญ่แทบจะแบบว่าเกินครึ่งตัวของน้องไปแล้ว เพราะน้องเป็นคนตัวเล็กน่ารักอะนะใช่ไหม ก็เลยแบบเวลาห้อยกระเป๋าอะไรใหญ่ๆนิดนึงเราก็จะเห็นชัดมากๆเพื่อนๆ ซึ่ง LV รอบนี้เนี่ยมาแรงจริงๆ <laughs> ถ้าไม่ใช่ Global Brand Ambassador ไม่ใช่อะไรแล้วมันจะเป็นอะไรกันล่ะน้องลิซ่าล่ะ เออ ประกาศสักทีเถอะจ้า เป็นอะไรเอ่ย อะไรอย่างงี้ เป็นเจ้าของนายหญิงท่านใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เออ อันนี้แซวกรุบๆนะเพื่อนๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าในรอบนี้นั้นแฟนๆต่างก็มากันมากมาย แฟนจีน แฟนเกาหลีอะไรก็ว่าไปเต็มสนามบินไปหมดนะวิ่งตามนะจ๊ะ แต่พี่การของเรานับเกือบสิบชีวิตนี่ก็ล้อมน้องลิซ่าของเราไว้อย่างดีนะจ๊ะ ต้องบอกว่าบริษัทเราของเรานั้นดูแลดีไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะ แตกต่างจากบริษัทเก่าที่น้องลิซ่าอยู่อย่างลิบลับกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แหมเดี๋ยวคนบอกว่าแอดกัดอีก แต่ให้ภาพมันฟ้องเนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเห็นชัดจริงๆว่าพี่การของเรานั้นดูแลดีจริงๆเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆก็รู้กันว่าช่วงนี้น้องลิซ่าของเรานั้นงานเยอะขนาดไหนนะจ๊ะ บินไปบินมาเนี่ยมากมายกันเลยทีเดียว น้องลิซ่าก็น่าจะดูมีอาการเหนื่อยเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ไม่ว่าน้องลิซ่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังไม่หยุด service แฟนคลับอย่างแน่นอน โบกไม้โบกมือตั้งแต่ทางเข้านะจ๊ะ แล้วก็มามือเปล่าแต่ก็กลับด้วยของเต็มไปหมดเช่นเดิมเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาจดมงจดหมายเต็มไปหมดนี่แอดเริ่มสงสัยแล้วว่าที่นี่คือสนามบินหรือว่าโรงงานผลิตตุ๊กตาจ้า <laughs> เดินเข้าไม่มีอะไรพอขาออกประตูนะจ๊ะ โอ้โห ตุ๊กตาเต็มไม้เต็มมือมีดอกมงดอกไม้ไปด้วยแบบเหมือนพนักงานบอกมาเลยค่ะมีตุ๊กตาแจกนะคะ อะไรแบบนี้ <laughs> ทำไมเราไม่มีบ้างแบบเดินไปแล้วได้ตุ๊กตาแจกน่ารักน่ารักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็นะคนน่ารักอะเนอะทำอะไรก็มีอภิสิทธิ์ตลอดเลยอะเออแต่เราทำไมก็รู้สึกเห็นแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ไม่รู้สึกอิจฉาเลยนะจ๊ะ รู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่น้องลิซ่าของเราควรได้รับแล้ว <laughs> คือเต็มมืออันนี้ขอแซวนิดนึงนะจ๊ะมีความแบบอืมไม่รู้จะหมั่นเคี้ยวอะไรก่อนดีตุ๊กตาหรือน้องลิซ่าดีเอาเป็นว่าน้องลิซ่าดีกว่าหยิกแก้มนุ่มๆนะจ๊ะคอลลาเจนมาเต็มจริงๆเพราะว่าน้องลิซ่าของเราก็มาหน้าสดเหมือนเดิมก็คือแบบว่าดูดิหน้าเด็กไปไหนก่อนอายุจะยี่สิบเจ็ดยังไงให้หน้าเหมือนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรยังไงทุกคน <laughs> ทำไมหลายเลขอะก็พูดให้มันคล้องจองนิดนึงอะนะ และถึงน้องลิซ่าของเราจะมาแป๊บเดียวนะจ๊ะแต่ภาพนงภาพนิ่งอะไรเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะมุมหน้ามุมหลังมุมน้องลิซ่ารับของรางวัลเอ้ยไม่ใช่ของรางวัล <laughs> ของขวัญต่างๆนะจ๊ะจดมงจดหมายก็น่ารักมากๆมุมข้างหลังมุมที่น้องลิซ่าเนี่ย ถอดแมสนั่งพักอยู่ในสนามบินก็โอ้ไม่ก็หลงไม่ไหวแล้วจ้า โอ้ยตายละอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาวีดๆกันประมาณนี้เดี๋ยวรอมาไทยเนี่ยนะก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึงอย่างแน่นอนนะจ๊ะราวๆห้าถึงหกชั่วโมงนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะมีคนเจอน้องลิซ่าที่สนามบินหรือเปล่าเดี๋ยวก็มารอดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
ลิซ่า 자, 여기 좀만 나와주세요. 미안합니다. 왼쪽에. 자, 앞에 조심하세요. 먼저 갈게요. 먼저 저희. 먼저 가실게요.
뒤에 줄 있어, 줄, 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 줄.
자, 앞에 조심하세요.
카트 줄, 카트 줄.
사람들 조심하세요. 죄송합니다.
오른쪽, 오른쪽.
먼저 갈게요.
오른쪽, 오른쪽. 야, 왼쪽.
왼쪽으로 갈게요. 자, 앞에 나와주세요. 왼쪽에.
일로, 일로.
죄송합니다. 저희 나오세요. 나오실게요.
다 나오세요, 이제.
저희 나오세요.